กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะคะ อยู่กับเรา Toei over ค่ะ คลิปนี้จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของ ทรูมูฟ เอส มีทั้งหมด เจ็ด ตัว ก่อนที่ทุกท่านจะไปสมัครขอแนะนำห้ามมีเงินในซิมเด็ดขาด ป้องกันการโดนหักเงินค่ะ ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปชมรหัสเน็ตฟรีตัวแรกกันเลยค่ะ ให้ทุกท่านกดไปที่ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สอง ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งกิก อายุการใช้งาน หนึ่งวันค่ะ ไปดูรหัสเน็ตฟรีตัวที่สองกันเลยนะคะ ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน ห้าสอง สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ ห้าร้อย เอ็ม บี อายุการใช้งาน สามสิบ วันค่ะ ไปดูรหัสเน็ตฟรีตัวที่สามกันเลยนะคะ ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน แปด สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สอง กิก อายุการใช้งาน สามสิบ วันค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวที่สี่ ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามห้า สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สอง กิก อายุการใช้งาน สามสิบ วันค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวที่ห้า ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามหก สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สิบ กิก อายุการใช้งาน สามสิบ วันค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวที่หก ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ หนึ่ง กิก อายุการใช้งาน หนึ่ง วันค่ะ ไปดูรหัสเน็ตฟรีตัวสุดท้ายกันเลยนะคะ ตัวที่เจ็ด ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน ขออภัยค่ะ ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน สาม ขออภัยค่ะ กดให้ทุกคนกดไปที่ดอกจันนะคะ แล้วก็กด เก้า สาม ห้า ดอกจัน สาม เจ็ด สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ ห้า กิก อายุการใช้งาน สามสิบ วันค่ะ ให้ทุกท่านลองเอารหัสเน็ตฟรีที่แจกไป สมัครให้ครบทุกตัวเลยนะคะ หวังว่าจะมีสักตัวที่ใช้ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ